ครับก็ยังอยู่กับช่องเกษตรโซลูชั่นเกษตรติดเทอร์โบนะครับแล้วก็ยังอยู่กับพี่เปียร้อยไร่ครับผมโอ้โห
โอ้สวัสดีครับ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 
ครับ เดี๋ยวเรามาต่อที่ EP 2 ในเรื่องการปรับปรุงบำรุงดินนะครับ
อ่า
EP แรกเราปรับเรื่องโครงสร้างทางเคมีความเป็นกรดเป็นด่าง
อ่า
พี่เปียทำให้ดูเรียบร้อยแล้ว อันที่2นี่คือสำคัญเลยเพราะว่า
อืม
บางทีมันก็เป็นสาเหตุทำให้รากไม่เจริญเติบโต
ใช่
เป็นเชื้อราในดินเขาเรียกว่าปรับปรุงโครงสร้างทางกายภาพก็คือดินประเภทไหนความหนาแน่นยังไงร่วนซุยไหมน้ำอากาศระบายดีไหม ปัญหานะครับชาวมันสำปะหลังที่เจอก็คือ หัวน้อยหัวเล็กหัวไม่ดก เน่านะครับทีนี้เราก็แก้โดยการใช้ยิปซัมนะครับ แล้วก็พี่เปียนี่ก็เป็น FC กรีนแคลมาตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับเอาอะไรมาขายให้ก็ไม่เอาเอาตาช้างเท่านั้น
ใช่ใช่ครับ <laughs>
นะครับฉะนั้นนี่ FC ตัวจริง อ้าวเดี๋ยวให้พี่เปียเล่าให้ฟังหน่อยโครงสร้างดินของพี่แต่ก่อนกับปัจจุบันเนี้ยที่เราได้ลองใช้ไปบางส่วนแล้วเป็นไงพี่
เราลองใช้เป็นบางส่วนก็ไม่ใช่ว่าบางส่วนหรอกเรียกว่าหลายส่วนเลยดีกว่า
ก็หลายแปลงเหลือเกินเห็นเอาไปใช้หมด
เพราะหลายแปลงใช่ใช่เพราะเอาไปใช้หมดก็คือตอนแรกก็คืออย่างแปลงนู้นเราลงคือเป็นแปลงแรกเลยที่เป็นของเรานั่นคือ
อ่ะ
เป็น กินแคลเม็ด นั่นนะครับ ที่เป็นใบด่างทั้งแปลงนะครับที่เราลงใน
อ๋อ
EP แรกๆ
EP แรกๆที่คือใบด่างเนี่ยเราก็ยังแก้ไม่หายหรอกมันเป็นทุกปีเลย
ใช่ใช่ ใช่
เพียงแต่ว่าหัวเหอเนี่ยมันหลังจากที่ปรับปรุงดินไปเป็นไงพี่
แต่ ใช่ใช่แต่หัวเหอนี่มันไม่หนีจากที่ว่าคุณเราไม่มันที่เรามันไม่ได้เป็นใบด่างไง
อืม
เพราะว่าตอนนี้ พอเราลองแปลงนั้นเสร็จปุ๊บ คือปีแรกมันก็เขียวเข้มอะไรเข้มแต่ที่จะเป็นใบด่างก็ช่าง
อ่า
พอมันเป็นใบด่างทีหลังไง
อ่า
แล้วมาเจออีแปลงเห็นว่าดีแล้วเราก็สั่งมาใหม่
ไปไหนอีกเอาไปไหนอีกตอนนี้
สั่งมาเป็นแบบผงอีก
เอาผง
แบบผงมาอีก เหมือนก็ประหยัดต้นทุนแล้วได้ปริมาณเยอะขึ้น
เลอมัน
ปริมาณเยอะขึ้นนะครับ
แบบผงมันถูกกว่าว่างั้น
ถูกกว่าว่างั้นได้หมูได้มากกว่าพอเอามาใช้เสร็จมีปัญหาในการหว่านหัวเหอขาวหมด
ก็อุทัยลมแรงจะขนาดนี้
หัวเหอขาวหมดพนักงานเราก็บอกว่าไม่ไหวเลยพี่วันอย่างงี้
เอาไหม เอาเหมือนเดิม
ก็เลยบอกเอางั้นเราเป็นแบบเม็ดดีกว่ามันใช้งานได้ง่ายสะดวกไงผมก็เลยสั่งเป็นแบบเม็ดมานะครับเนี่ย
เอาเดี๋ยวให้ FC ดูใกล้ๆนี่แบบเม็ด
เป็นแบบเม็ดดีกว่านะครับ
นะครับ
พี่กินหอมด้วยนะพูดถึงเนี่ย
กลิ่นหอมนะครับเดี๋ยวเราก็คลุกข้าวกินได้เลย
สุดยอดแล้ววันนี้
<laughs> ยังไงแล้วเราจะหวานกันยังไงพี่วันนี้
แต่วันนี้ก็คือเราอันนี้พูดกันตามตรง คือเราเหลืออยู่ปริมาณก็ ประมาณตันหนึ่ง แต่วันนี้เราก็จะ
แบ่ง
แบ่งมาเอามาตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็มาดู
มาใส่ให้ FC ดู
มาใส่ FC ดูแล้วก็ มาอย่างที่เรา ขึ้นหัวคลิปไปเมื่อกี้นี่ก็คือเราปรับโครงสร้างดินไปแล้วอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะเราก็ตอนนี้ใช้ของเมื่อกี้เนี่ยอะไรนะ
เมื่อกี้
ซานโฮโปรแคลนะครับ
ซานโฮโปรแคลเราปรับในเรื่องของโครงสร้างทางเคมีความเป็นกรดเป็นด่างต้องเหมาะสมแล้วก็ใช้ตัวนั้นปรับไป
ใช่พอเราหัวมันโดนโปรแคลปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกาะกันขาวเหมือนกัน
มันจะขาวโพลนสวยงาม
มันก็จะขาวเหมือนกันสวยงามเหมือนกันแต่เนี้ยทีนี้เราก็จะย้อนกลับไปที่ โครงสร้างดินที่แข็งจอบฟันไม่เข้าเลย
แข็ง
ขอไม่เข้าเลย
ตอนแล้วเอาไปใช้บ้างเป็นไง
เราไปใช้แล้วปีแรก ที่เรามากันก็คือ ปีมาเจอคุณนกคุณกวินมันก็แรงเหมือนกัน มันก็ยังฟันไม่เข้าเหมือนกัน
ที่เราขุดแล้วกระแทกมือ
คุณกระแทกสถานมือนะครับ
สถานมือเลยแปลงนั้นนะ
แต่พอมาปี2ปีนี้
ปีสองเป็นไง
โอ้โห มีดเขี่ยยังได้เลยครับ
โอ้โห
เขี่ยนี่ร่วนซุยเลยไม่ว่าจะเป็น
นิ่มมาก
นี่
ทางแฟน
ยืนยัน
ทางแม่ยายนะใครต่อใครนะโอ้ย ที่ปรับเซียนแบบเนี้ยเฮ้ยเราทำให้ดินกลับมา
เราเดินผ่านร่องนี้นิ่ม
ได้อะแล้วเดินผ่านร่องแล้วเดี๋ยวหลังร่องเนี่ยมีการปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนิ่มหน่อย
เหรอเท้าแทบจมลงไปเลย
กันใช่กันแบบนั้นเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าพูดถึงว่า
ได้ขนาดนั้น
เหมือนว่ามันจะแข็งดินนะแต่ว่าเราเวลาเราเหยียบด้วยเท้าเปล่าหรือว่าเอาอะไรไปแทงเนี่ย
มันรู้สึกได้
มันรู้สึกได้แบบมันยัง
ว่ามันฟูๆหน่อย
แข็งมันยังไปต่อได้ไงครับมันไปต่อได้เพราะฉะนั้นก็คือ
ฝนไม่ตกเราเอาดินเอามีดไปแทงอ่ะมันจะไม่เข้าเลยนะแข็งมาก
ก็ เมื่อก่อนไม่เข้าเลย
มันต้อง
ด้านมาก
มันติด
มีความชื้นอย่างเดียว
เพราะว่าเราถามว่าเรา
เราจะขุดเราก็เกรงว่ามันแข็ง
ใส่กี่ไก่ไหมเราก็ใส่ก่อนที่เราจะเจอก่อนที่เราจะเจอกินแคล
เราก็ขี้ไก่ทุกปีอยู่แล้ว
แล้วก็กี่ไก่
มันไม่เห็นฟูสักที
ปีเว้นปีเว้นปีมันก็ยังขุดไม่เข้า <laughs> พอเรามาเจอกรีนแคลเข้าไปนะครับไปอะไรครึ่งตันที่เช่าลงทุนซะด้วยเป็นไง
ไปเช่าเขาจนแถวเนี้ยเขา
เราเช่าเขา
เขาจ้องจะเอาคืนอยู่แล้วเนี่ย
ไม่เช่าอะแปลงเนี้ย
จน
ดินเริ่มดี
แถวนี้ไม่มีใครเอานะแปลงนั้นอ่ะโอ้มันปรับเซียนโอ้เรามาเจอเซียนอย่างเราเข้าไปเป็นไง
เหรอ
1 ไร่ 1 โม่
เดี๋ยว
8 ไร่ 9 โม่
เนี่ยนะครับแปดได้ไร่ละ2 ตันก็กว่าอย่างเงี้ย
เกือบเอาชื่อไปทิ้งไว้แปลงนั้น
เกือบเอาชื่อเสียงไปทิ้งไว้ครับ ดีเรา
เราจะไม่เอาอยู่แล้วแปลง
ดีนะเรามาเจอกินแขวก่อนไง
ดีนะตัวนี้เป็นผู้ช่วย
เป็นผู้ช่วยมาทันตา
รอดไป
ทันตาเห็น ก็ตอนนี้มันผม
เอาหันกระสอบไปเขาดูหน่อยพี่โอ้โหกล้องก็พยายามนะดูอะแต่กระสอบอยู่ไหนกันไม่รู้
กระสอบ นี่
ไหนอะกรีนแคลที่พูดถึงมันอยู่ไหนเนี่ยคำว่ากรีนแคล
นี่ครับกิน คำว่ากรีนแคลอยู่นี่ก็จะดูที่หลังเสื้อ
นี่เอาให้ FC ดูชนิดเม็ดนะชนิดเม็ด
ลูกแรก
นี่ครับนี่เสื้อยุคแรกเลยครับเนี่ย
อ่ะโอ้โหนี่ นี่ FC รุ่นแรกเลย
เสื้อยุคแรกนะครับ
รุ่น2เป็นสีฟ้าแล้ว
สีฟ้าแล้วครับ
โอ้นี่
เราใช้กันมานาน
นี่
ของแท้ของแท้
ของแท้นะครับของแท้นะครับ
FC ของแท้ ก็อธิบายโครงสร้างให้ เกษตรกรหรือ FC ฟังแบบนี้ก่อนนะครับ โครงสร้างดินถ้ามันแน่นเกินไปเนี่ยนะครับเราก็ต้องมีการปรับให้มันฟูๆหน่อยนะครับไถลึกๆลงไปแล้วก็เติมยิปซัมเพราะยิปซัมเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติในการช่วยทำให้โครงสร้างดินฟูแตกตัวน้ำอากาศระบายได้ดีแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็จะเป็นแคลเซียมด้วย
ใช่
เป็นธาตุอาหารด้วยนะให้กับพืชมีแคลเซียมมีกำมะถัน
ใช่ใช่
นะครับที่พืชเอาไปใช้งานได้
บางทีเราถ่ายยังเห็นเม็ดอยู่เลย
นะครับทีนี้ในพืชไร่เนี่ยมันก็เหมาะกับการใส่แล้วไถกบ
อ่าฮะ
ถ้าไม้ผลเขาจะมีน้ำในการรดน้ำต้นรดน้ำแล้วก็ทำละลาย
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่พืชไร่เราจะไม่มีรดน้ำถูกไหม
ใช่ใช่
ฉะนั้นการใช้เขาที่เหมาะสมก็คือใช้ตอนเตรียมดินแบบนี้นะครับ
อ่า
โดยเฉพาะแบบเม็ดนี้ต้องใช้อย่างนี้เลย
เพราะคือจะเตรียมดินอย่างเงี้ยแล้วก็ไถกบโดยผาสามเลย
ต้องไถกบเขา
ผมก็คือผมจะจ้างรถไถใหญ่เลย
นี่วิธีการที่ถูกต้อง
กบโดยผาสามเลยตอนนี้พอด้วยเม็ดของเขาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ลายในปีแรกๆนะครับแต่ว่าถามว่ามันทำให้ดินแบบแข็งไหมไม่ใช่นะครับ FC บางคนเหมือนกับว่าเฮ้ยไปแล้วมันยังไม่ได้ลายมันจะแข็งไหมไม่แข็งนะครับ
ไม่แข็ง
ดินไม่แข็งด้วย
ที่เขาทำให้แข็งเพราะว่าเขาก็จะให้ใส่เครื่องพ่นแล้วไม่แตก เหมือนว่าเรายืนพ่นไปใน
เนี่ย จริงๆว่าเราก็จริงแค่เรายืนบี้มันก็ได้นะครับ
นาข้าวในอะไรได้หมด ครับ
เนี่ยมันก็ได้แต่ว่าพูดถึงว่าเนี่ยเราบี้ก็แตกนะ
แล้วจะบี้ทำไมล่ะพี่ <laughs> บี้ให้เจ็บ
ไม่บี้ให้เจ็บเล่นๆไปแต่ว่าพูดถึงว่า
อ๋อไม่ได้แข็งเกินไป
มันไม่ได้แข็งนะครับแต่ว่าเวลาไปอยู่กับดินเนี่ย พอแล้ว FC ถ่ายขึ้นมาเนี่ยบางทีมันยังเห็นเป็นเม็ดอย่างเงี้ยอาจจะเห็นเม็ดเนี่ยมันตกใจนะครับว่าโอ้โหของปลอมหรือเปล่า
ยังเป็นเม็ดอยู่
เพราะไม่มีอะไรไปบี้มันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันไม่มีระบีบี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าฝนตกปุ๊บเราขุดมันเนี่ยเราขุดมันเราลองบี้ดูมันก็แตกปุ๊บเลย
มันก็จะแตกมันก็จะฟูแตกไป
มันก็แตกคือมันต้องอาศัยความชื้นนะครับเนี่ยในการใช้ นะครับคือ
มันก็เหมือนปุ๋ยเหมือนอะไรอะต้องใช้ความชื้นในการทำอะไรนะครับ
แต่ว่าที่ผมชอบใจก็คือถ้ามันละลายไปไวๆเนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะตกใจกันอีกเฮ้
เอ๊ะมันของดีของแท้หรือเปล่าเหมือนใส่ไปแล้วหมดเลย
หมดแล้วของดีทำไม มันหมดเลยอะไรประมาณนั้นมันจะอยู่5 ปีหรือจริงๆนะก็คือ3
อ๋อ
ปีนะคืออีแปลงนั้นของผม3 ปีจะไม่ค่อยเห็นละ
เข้าปีที่สาม
พอปี3จะไม่เห็นละ
ปีสามไม่ปีสองอะยังพอเห็นอยู่
แต่พอเห็นอยู่
ได้
ไถขึ้นมา
แต่ จะพอปี3ปุ๊บเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นละแต่ว่าสิ่งที่เราชัดเจนก็คือแค่เราเหยียบดินหรือว่าเอาอะไรไปแทงดินเนี่ยมันก็เหมือนป่าแตกใหม่ๆเหมือนที่ว่าเหมือนที่ว่าป่าแตกใหม่ๆนะ
ครับ
ป่าแตกใหม่ๆก็คือที่ว่ามันมีใบไม้ทับถมอะไรกันอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับก็คือ
มีความซุยๆหน้าดินหน่อยฟูๆ
ใช่ใช่คือผมก็เลยมีความแบบคล้ายๆกับว่าชอบแล้วก็เป็น FC
FC กรีนแคล
กินแคลเข้าไปเลย
เคยนำเสนออันอื่นไม่เอาใส่หัวเป็นปลาดุกเลยครับ กรีนแคลอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ
<laughs> กินแคลอย่างเดียวนะครับ วันนี้เราก็
เดี๋ยวจะให้พี่เปียลองใช้เครื่องโชว์หน่อย
หวาน ได้
เพราะหลายคนไม่เคยเห็นว่าแบบเม็ดเอ้ยมันต้องใช้เครื่องได้เหรอ พวกนาข้าวชอบถาม
อ่าฮะ
ว่าใส่เครื่องพ่นได้ไหมนาข้าวแนะนำให้ใช้แบบเม็ดแบบนี้นะครับ ก็จะยืนพ่นได้เลยพ่นเข้านาข้าวได้เลยนะครับ กล้องทันไหมทันเม็ดไหม
ทันไหม
กลิ่นหอมมากเลย
กินชานอ้อยเลยนะ
กลิ่นเหมือนกากน้ำตาล
กากน้ำตาล
มันกากน้ำตาลชานอ้อยประมาณนะครับ ไม่รู้เขาผสมให้หรือเปล่าหรือไงหรือไม่มี
มี
นี้มันหอมอ่ะ
เพราะว่าเขาต้องใช้ในการเคลือบ
ถึงว่าเอ๊ะยิปซัมแท้ๆนี่ทำไมแล้วเขาทำไมเขามีกลิ่นอย่างนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แล้วมันก็พอลงไปมันจะเป็นอาหารจุลินทรีย์ ใช่ป่ะก็ได้ประโยชน์สองเด้งไหม
ใช่ โอเค
เรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับ
ก่อนครบคันเลยนะครับผมเนี่ยที่
ถ้าเป็นข้าวโพดนะครับ FC ข้าวโพดเนี่ยก็ผสมปุ๋ยเนาะ ใส่เม็ด หยอดเรียงไปเลยครับหยอดเรียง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 ใช้เครื่องเขาจะมีเครื่องหยอดอยู่แล้ว
จะมีเครื่องหยอดอยู่แล้ว
นะครับสะดวกเห็นไหมถ้าแบบเม็ดนะสะดวกนะ ถ้าแบบผมก็ต้องรอแบบไม่ค่อยมีลมแล้วหว่านกัน
ถ้าแบบผมไม่บาย
bye bye ที่ลมแบบนี้นะครับ <laughs> โซนนี้ลมแรงมากต้อง bye bye
ใช่ใช่ใช่ต้องไม่บ่ายอย่างเดียวนะครับ
เอาละครับ
สั่งมาปีเดียว ปีที่สองไม่เอาแล้ว
ซุปเปอร์แมนเรากำลังจะไปแล้วนะครับดูซิ
เรา
ว่ามันจะพุ่งสวยงามขนาดไหนแบบเม็ดเนี่ย ครับเดี๋ยวเราดูเม็ดนะฮะเม็ดที่ออกไป โอ้โห สวยงาม โอ้สวยงามสวยงาม
เห็นขาวเลยไหม
สวยงามขาวเป็นเม็ดสวยงามเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ